มื้อนี้วันที่ แปด มิถุนายนนะครับ มื้ออื่นเป็นวันพระใหญ่ คุณใบเตยนะครับกับยายได้ออกมาทำความสะอาดลามห้องน้ำเพื่อที่ต้อนรับพระอาคันตุกะพระสหธรรมิกนะครับเพิ่นสิได้มาร่วมสังฆกรรม มื้ออื่นนะครับวันพระมาร่วมสังฆกรรม โดยมีพระคุณเจ้าประมาณสามสิบรูปนะครับ มาร่วมสังฆกรรมแล้วก็มีญาติธรรมคงสิมารวมนำครับรวมนำ โดยเจ้าภาพเพลนะครับก็จะเป็นพี่น้องชาวบ้านหนองคูน้อยภาคส่วนนะครับ ซึ่งมีผู้บริจาคปัจจัยนะครับที่ได้เป็นเจ้าภาพ เพลนะครับเลี้ยงเพล แล้วก็เจ้าภาพน้ำดื่มนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ มีศรัทธาในการที่จะต้อนรับพระคันตุกะมื้ออื่นนะครับ ช่วงบ่ายแรงๆสามโมงแรงเป็นต้นไปนะครับวัดบ้านคูน้อยพระคุณเจ้าทางกสิลงมากวาดลานวัดนะครับเป็นกิจของสงฆ์หนึ่งเที่ยวบิณฑบาตหนึ่งทำวัดหนึ่ง แล้วก็กวาดลานวัดอีกหนึ่งนะครับโอ้แป้นป้อนเดินยีบ่ครับนี่แป้น อ่ามันนี้ถึงเป็นตรงรัตอายแล้วก็จะอยู่มองนี้นะครับโอ้ท่านเจ้าอาวาส อ่า ครับนี่หลังวัดนะครับหลังวัด ซึ่งวันนี้ก็จะ มี พระคุณเจ้านะครับมาเตรียมสถานที่ไว้เพื่อที่ได้ อ่าเลี้ยงเพลนะครับเตรียมสถานที่เพลไว้ อ่าเป็นโรงครัวพวกนี้นะครับ โอ้หลวงตามันสาธุอนุโมทนานะครับ พระอธิการมั่นนะครับ หลวงพี่มันนะครับเราก็มาเตรียมสถานที่อู้เมืองแตงมองนี่ครับวันนี้เตรียมน้ำเตรียมทาไว้นะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากเป็นเจ้าภาพน้ำนะน้ำดื่มน้ำปะนะก็เรียนเชิญนะครับมื้ออื่น มีพระ อาคันตุกะพระสหธรรมิกจาก เขตต่างๆนะครับจำนวนประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ รูปนะครับมารวมสังฆกรรม วัดบ้านหนองคูน้อยนะครับมารวมสังฆกรรมบ้านหนองคูน้อยแล้วก็มีการถวายเพล พี่น้องสนใจอยากเป็นเจ้าภาพถวายเพลหรือ อยาก เป็นมารวมทำบุญก็เรียนเชิญนะครับ ซึ่งนะครับนี่ ห้องน้ำเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ทาง บ่ว่าแต่ในชุมชนในบ้านวัดโรงเรียน วัดเราก็ต้องมีความสำคัญนะครับห้องน้ำก็เตรียมต้อนรับทำความสะอาดไว้ นะครับ โอ้นะครับ ซึ่งคุณเปเตอร์เขาก็ชวนย้ายแต่แต่บ้านแหล้วครับแต่ว่าผมก็ตาก็ มีธุระปะปังไปเรื่อยๆ <laughs> ไปเรื่อยคือโอ่ง <laughs> นะครับ นะครับ เออมันมีห้องส้วมห้องน้ำอยู่สามจุดนะครับตะวันตกกลางตัวนี้ตรงกลางหลังศาลา อ่า อ่าสวัสดีครับคุณใบเตยสวัสดีข้าหน่อยเออ ครับ